ไฟถนนโซล่าเซลล์ 600 วัตต์ รุ่นนี้สว่างมาก โอ้โห นี่ครับมันสว่างมากเลยครับ ถ้าเกิดปิดไฟนี่โอ้โหมืดตึ๊ดเลยครับ ลองเปิดไฟครับ โอ้โห มันสว่างจริงๆ เห็นไหมล่ะครับ มันสว่างมาก วันนี้มีโปรโมชั่น 1 แถม 1 888 บาท ย้ำครับ 1 แถม 1 888 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทาง ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ยาว ใหญ่ยาว สว่างดี สุดยอดมากเลย สำหรับไฟนี่ครับ เป็นรุ่น CKL 7600 รุ่น 600 วัตต์ครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งนี่สุดยอดมาก ลักษณะรูปทรงหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ สวยงาม เอาไปติดหน้าบ้านนี่โห มีแต่คนถามว่าซื้อมาจากไหนเห็นชอบ เนี่ยวิธีใช้แค่เปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์แล้วไม่ต้องทำอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นปิดเปิดอัตโนมัติ คำว่าปิดเปิดอัตโนมัติคืออะไร หมายความว่าเนี่ยครับ ตอนกลางวันมันก็จะชาร์จ กลางคืนแสงหมดผมไม่ให้มันมีแสงเข้าแผง มันก็จะติดเองเห็นไหมครับ ติดเองอัตโนมัติ เนี่ย พอกลางวันปุ๊บแสงเข้าแผง มันก็จะดับ พอกลางคืนแสงมันไม่มีมันก็จะติดเนี่ยครับ ติดเองดับเอง ติดเองดับเอง มันคุ้มมากครับเนี่ยครับ กลางคืนติดเอง กลางวันดับเอง กลางคืนติดเอง กลางวันดับเอง ไม่ต้องมาคอยเปิดปิดทุกวัน ซื้อไปติดตั้งแล้วมันปิดเองเปิดเองโห สะดวกสบายไหมล่ะครับ ในชุดจะประกอบด้วยมีน็อตมีพุกแถมให้ แล้วก็มีรีโมทการใช้งาน 3 โหมด โหมดที่ 1 ครับ เวลาคนเดินผ่านไฟจะสว่างมาก นะครับ หลังจากนั้นครับ สว่างไปประมาณ 15 วิก็มาดูกันว่าสว่างนานขนาดไหน หลังจากนั้นไฟมันก็จะมืดลงครับ เดี๋ยวรอสักพักครับ เดี๋ยวไฟมันจะมืดลงเอง เนี่ยก็ประมาณ 15-20 วิหรือ 30 วินี่แหละเนี่ยครับ มันก็จะมืดลงเอง แล้วถ้าเกิดมีคนเดินผ่านอีกครับ มันก็จะสว่างอีกครับนี่ครับ โหมดนี้เขาเรียกว่าโหมดที่ 1 โหมดที่ 2 ครับ เป็นไฟหรี่น้อยๆ เห็นไหมครับ เป็นไฟหรี่น้อยๆ ก็เห็นพอเห็นผมอยู่บ้างไหม พอมีคนเดินผ่านมันก็จะสว่างจ้าเหมือนโหมดที่ 1 แต่มันจะต่างจากโหมดที่ 1 ตรงที่ เวลาคนไปแล้วโหมดที่ 1 มันจะดับเองใช่ไหมครับ แต่โหมดที่ 2 มันจะเป็นไฟหรี่น้อยๆ เดี๋ยวเราให้ดูครับ เวลาคนเดินผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็จะติดนานพอสมควรเนี่ยมันก็จะเป็นไฟหรี่น้อยๆ พอเห็นลุ่งบ้าง หลังจากที่มีคนเดินผ่านอีกจากไฟหรี่น้อยๆ มันก็จะสว่างจ้าเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือโหมดที่ 2 กับโหมดที่ 1 ต่างกันตรงที่โหมดที่ 1 มันจะดับไปเลย โหมดที่ 2 ก็จะเป็นไฟหรี่น้อยๆ อย่างที่เห็นนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นสว่างจ้า รอประมาณ 20-30 วิ นะครับ มันก็จะกลับมาเป็น ไฟหรี่น้อยๆ เดี๋ยวรอดูครับ นี่ครับเป็นไฟหรี่น้อยๆ โหมดที่ 3 เป็นไฟติดต่อเนื่อง ทั้งคืนจนกว่าแบตมันจะหมดครับ ก็อายุก็ประมาณ 2-10 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับว่าแดดและตำแหน่งที่ติดตั้งว่ามันได้รับแดดดีเปล่าอันนี้ก็เปรียบเทียบนะครับ อันนี้โหมด 3 สว่างขนาดนี้ อันนี้โหมด 2 อันนี้โหมด 3 อันนี้โหมด 2 อันนี้โหมด 3อันนี้โหมด 1 ครับสว่างสุด อันนี้โหมด 3 ครับ ติดต่อเนื่อง จนกว่าแบตจะหมด อันนี้โหมด 1 ครับ คนเดินผ่าน อันนี้โหมด 3 อันนี้โหมด 2อันนี้โหมด 3 อันนี้โหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 โหมด 3 ไฟมันก็จะติดประมาณ 80% ของโหมด 1 และโหมด 2 ตอนเดินผ่านนะครับนี่ครับ อันนี้โหมด 3